หน้าของจริงไม่ร้อง
โอเค ถ้าเจอดำก็วิ่งมาเข้านี่อย่างก็ได้
กูรำคาญมันมากเลยเคนในการมีอยู่ของมันมันทำให้กูหงุดหงิดมาก
แต่ผมไกลไม่ถูกแล้วไม่รู้ไปทางไหน ไม่เคยไป
เจออะไรวะ
มันกลับมาแล้วดำอยู่ทางเดิมเลย
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเอ้ยเห็นนะ
เอ้ย
อืม อันแน่
ยังอีกยังอีกออก
ไอ้โกดิ โกดิ
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
เกีย
ว้าย
ว่าจะเป็นนานจัง
น้ำท่วมแล้วมั้งไปแล้วกลับบ้านเลยเดี๋ยวน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วมั้งกลับแล้ว
อืม
โอเค
ปิดประตูเดี๋ยวเราหลุด
เดี๋ยวรอดู
ทำไมทำไมประตูเดี๋ยวเราหลุดไอ้เหี้ย
โอ๊ย
อุ้ยนี่ไงถลายถ้าเกิดไม่เปิด
<laughs>
ไม่ปิดมันล่วงมาแล้วไง
คิดว่าจะรอดไหมพี่
อืม
ก็มีแค่สองทางอะถ้าไม่รอดก็ตายหมด ชิบหาย มาแล้วเว้ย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 
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่ไม่กลับมาเดียว เออ
ไปกับบอลไปกับเบิร์ดไปแล้ว
ได้ ประมาณเดียว
ตู้ เหี้ยนาทิมกับนาทิม กระโดดหักสาย
เราเราเราถูกทางใช่ไหมไอ้
ถูกถูกถูกไม่เลยเลย
ยักอะไรวะ
โอ้เราเห็นเราเห็นเราเห็น
พอเล่นเจเอ็นเฉยๆตัวธรรมดานี่หว่า
โอ้ยแม่งไอ้ไอ้กูดรอปไม่ทันดี ดรอปขอไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกว่าจะโดดเก็บได้ แม่ง
เกียร์ไฟดับอยากอยากดับเฉยเกิดที่ไหนขึ้นวะ
อะไรยานดับ
อะไรไฟในยานดับเหรอ เยี่ยม
เฮ้ยไฟไฟยาวมันดับเรื่อยๆเลยอะ
อะไร
เยี่ยมไอ้ไอ้บอกไฟในยานดับ
เหี้ยอะไรดับได้ไงวะ
ไม่เกี่ยวกับนี่ดับไม่เกี่ยวกับนี่
อ๋อรู้เลยเหรอวะเออรู้เลยเหรอ
อะไรวะอะไรวะอ๋อ
มันเป็นไฟยานดับเรื่อยๆเลยเว้ย
เฮ้ยพี่ตีมันกดรัวๆ
จากอะไรชิบหาย
พี่กูสนุกไอ้เหี้ย เฮ้ยเยี่ยม
เออนั่นเลยไงกูเช็คก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย กูเข้าไปต้องรอพี่ตีอย่างเดียวเลยเนี่ยแม่งไม่รู้ไปไหนได้เหี้ย เสียงอะไรวะ
เจออะไรวะ
ร้อนเหรอ
เฮ้ย
อ่ะนั่นแหละตรงไปเรื่อย จะเจอกับระเบิดเรือทราย ซ้าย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 ไม่ใช่ขวาขึ้นบันไดไป
เฮีย ไม่นั่งค่ายเยี่ยมดีป่าวะเฮีย
มันจะมีหนอนอยู่ด้วยข้างๆหนอน
กูออกไปดู มีหนอนด้วยไอ้เหี้ย
ฉลามไม่รู้ดูไม่ออก
ไม่รู้หนอนหรือฉลาม
ฉลามพี่ข้างๆมึงเนี่ย
อ๋อฉลาม ไปแล้ว เฮียเฮีย
มาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เอ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยยังไม่อยู่ตรงนี้ไอ้สัส
แล้วกูเจ็บแล้วฉลามอยู่ข้างหน้า
โอ้ยกูเจ็บอ่า
โอ้โหงานเข้าแล้ว
โอ้ยักษ์ด้วย
จะรอดอยู่ไหมเพื่อนกู
ข้างหน้าก็ยักษ์
โอ้
เฮ้ย ไปไปเอาของไป
โอ้โอ้ฉลามฉลามโอ้
โอ้ยชายไกลไอ้เหี้ยชายไกลชายไกล
ฉลามไอ้เหี้ยมันเอาของไม่ได้
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูควรทำไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อา
อะไรวะ
รถถังอย่างระเบิดตู้มไม่พังมั้ง
ไม่พังวะ
ฮะ
ก็พังไอ้เนี่ย
พังสิมันระเบิดเนี่ยไอ้เหี้ยมันระเบิดก็ต้องพังสิวะ
พังดิ
ถามแปลกๆ
ตู้มขนาดนั้นเลย เชนบักเห็นเห็นทะลุ
มาเก็บของตรงนี้หน่อยมาเก็บของตรงนี้หน่อย
ยานนะมึง
วางข้างล่าง
กระโดด
ข้างล่างตรงไหนวะอ๋อ
ชิ้นหนึ่ง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
แล้วกูจะขึ้นยังไงไอ้โอบ
ฉลามพี่เต้ มันเตะอะอะ
อ่า
อะ
ไอ้เหี้ย
emergency เฮ้ย
ปิดประตูทำควยเอาไว้จัดแม่งกดเก็บของปิดประตู
เป่าหน่อยไปเยี่ยมเพื่อเพื่อเอาเรื่องเอาชัยเยี่ยม <laughs> อุ้ยจะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทำไมกูได้ยินเสียงตัวตัวตัวอะไรวะเหี้ยเดิน
อุ้ย
เย้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยระเบิดข้างกระจอกกูเลยส้นตีนนี้
ระเบิด มันอยู่ไหนกันอะ
มาได้มาได้มาละ ไหนวะ
เดี๋ยววันนี้จะได้ไปกลับ
ไปเห็นกู
มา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 
รอดกลับบ้านไหมเนี่ย
มีคนเห็น
โดนเห็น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 
รถเห็น
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เฮ้ยยักษ์ยักษ์ธรรมดา
ในมือในมือในมือ
ยักษ์ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยว
กดกดบัฟแล้วกดบัฟกดบัฟเอาเย้ยกูโดนเด็กกดกดกดบัฟออกไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
ปลาอยู่ไหนวะ แม่งเอ้ย โอ้กูตายป้า เออ
ไอ้เอ้ยหัวคุย
อย่าไปโกงไปเลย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 
โอ้ยจะไป
เอาเพื่อนกูเลย
เลย
มันเกินอย่างงี้
เหลือกี่คนวะ
กดโหวตเลยไปกดโหวตเลย
ไอโอปะ
เพื่อนกูโดดเลย
อ้าวไอโอมอ่ะ
ไอโอโดนแดกไปแล้วไอไอก็แดกโดนแดกไปแล้ว
กูไม่เจอปลาไอ้ปลามันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยปลามันไม่อยู่ข้างพี่ตีมั้ง
ไม่เอ้ยกูกูจะหันไปหาปลาปลาหาย
ป่าหายป่าอยู่กู
คำหักโลงสัตว์
มีของชิ้นเดียวพ่อมึงอะ
เฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณยนต์อะไรวะน่ะ
อ่าข้างตู้เย็นจะมีประตูเข้าอยู่
เลดวูด
อุ๊ย
มีสองชิ้น
โอ้โห ทำไมเสียงมัน
ไหนวะห้องครัว
นี่ไง
เนี่ยข้างหลัง
ด้านขวาบอกด้านซ้ายไอ้
โอ้
เฮ้ย
มีจุด
ยเฮีย
เฮ้ย Butler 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 Butler
เจเนเตอร์ไม่รู้ตัวไหน
เอ่อ
อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้
กูฆ่ามันได้นะแต่ว่า ต้องให้มาใกล้กูก่อนอะ มันไม่ใกล้กูดิ
ตรงนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยิ้ม
พี่ออกไปก่อนได้ไหมพี่เจออกไปก่อนได้ไหม ออกห้องนี้ไปก่อน ออกห้องนี้ไปก่อน
เอ้ยอัน
หมดแล้วอ่ามีทางหน้าเคาน์เตอร์ไปได้ปะมีประตูปะ
ตัน
ฝั่งหน้าเคาน์เตอร์มีของชิ้นหนึ่ง
มีของชิ้นหนึ่งพอดีเลยทางนี้ มันจะมากับกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มาไม่มามันเอาคนใกล้สุดก่อน
ตรงไปเรื่อยๆด้านขวา
ฆ่าได้ยัง
ยีรางแป๊บหนึ่งพี่ มันบั๊กอ่ะมันบั๊กกันว้าบอ่ะ
มันบัก
มันว้าบอ่ะมันว้าบอ่ะเออมันว้าบอ่ะ
วาร์ป
กูออกไปกูจะโดนทิ่มใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันว้าบอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะวาร์ปมาทิ่มกูไม่ได้
มันว้าบอ่ะ แย่ว่ะพี่แย่ว่ะพี่มันว้าบอ่ะ
ออกด้านซ้าย
โอ้เสร็จแล้วพี่แต่พี่พึ่งเดี๋ยวนะ
ได้แล้วได้แล้วออกได้ออกได้ออกได้
กลายเป็นผึ้ง
ฮะ
ออกออกไปแล้ว
ออกไปเลยเลี้ยวซ้าย
ออก
มีมี
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ออกออก
พึ่งก่อนมีพึ่งมีพึ่งมีพึ่งมี
ซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลี้ยวซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผ่ายเลยพี่ผ่ายที่ผ่ายที่ผ่ายที่ผ่ายกูหลงที่ผ่ายพี่กูหลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้า
ผิดทิศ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้วิ่งสวนวิ่งสวนไปโอ้วิ่งสวนไปวิ่งสวนไปวิ่งสวนไปเออ
ไปแล้ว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  พี่ตีอยู่ไหน
มันโดนพึ่งไล่มันโดนพึ่งไล่อยู่ทางนี้
โอ้ย โอ้ฮ่า
ผมแต่งก็
อ่าไม่มี stamina
ยิ้มยังอยู่ยิ้มยังอยู่ เลี้ยวขวา ก็ผ่านไม่ต้องผ่านตองไฟไปประตูตองไฟ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
นี่ประตูนี่อีกอัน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 ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
ไม่รอดแล้ว มันดักประตูเลยไอ้เหี้ย อีร้องไห้
ไอ้เหี้ยเอ้ย จบสิแล้วจบสิแล้วจบสิแล้ว
โอ้โห
ไม่มีทางไว้ต่อแล้วพี่ต้องผ่านได้ร้องไห้ไปอ่ะ
จบแล้ว กูไปต่อไม่ได้แล้ว
โอเคบ๊ายบาย
คอยเฮดเนี่ย
เออขอเฮดอีก โอ้โห
ว้า
ไอ้แม่เย็ดไอ้เหี้ย
ยิ้มแตกไปละ
ไอ้แม่เย็ดของก็เต็มฉากที่หมายแล้วพ่ายแพ้แล้ว
เราพ่ายแพ้ เออ
พ่ายแพ
เออ้ไอ้
เราพ่ายแพ้
พี่ตีพี่ตี
ไอ้เรื่องเข้าแบบของแล้วไอ้
กูตีนเถอะ
ไอ้พี่ตีวิ่งหนีจากพึ่งไปเจอชายกาย
กูเสียพี่กูเจอ
แม่งไอ้เหี้ยดักทางออกคุยเถอะแม่งดักมันนั่งร้องไห้หน้าประตูทางออก
แต่รอบ รอบนี้มึงสปอนมอนได้สตีนมากเลย เฮ้ยกูสปอนมอนได้สตีนมากเลยพี่
กูวิ่งหนีพึ่งไม่ไหวไอ้เหี้ย
มึง
stamina หมดจิ๊ดแม่ ได้ลูกบอลมา
เจออะไรไหม
ทางหนีไฟไม่เหลือแล้วอ่ะของหมดแล้วทางหนีไฟ
ด้วย
เนี่ยกูกลัวไอ้พูดอยู่ข้างหน้ากูมากเลย
จะกลับเลยไหม
หุ่นยังไม่ขยับกลับเลยปะล่ะ
หรือยังไง
ไม่กลับไปเลย
เยอะแล้วนะมีแต่ของแพงๆเออ
จะรอดหรือเปล่า
อืม
จะรอดไหมวะเนี่ยเปิดไม่ได้กันแล้วมาได้มาได้
ปรืน ปรืนปรืนโอ้
อู้ต้นไม้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
จมน้ำจะจมน้ำจะจมน้ำจะจมน้ำขึ้นยากมาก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 
น้ำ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 จมน้ำหน่อยนึง
โอ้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 
ขึ้นยากมากขึ้นยากมากเอาของออกเลยเอาของเลยเอาของเลยของเลยเอาของเลยได้ไหมได้ไหม เมื่อกี้ไม่กล้ากดลูกนี้กดกระโดดอีกทีดีกว่าไม่กล้ากระโดดโดดเว้ยกลัวมันเลย
มองไม่เห็นของไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้โอบหลบหน่อยดิ
เมื่อกี้ กลัวมันเลยไม่ใช่หรอก
โอ้ยออกไปไงวะ
โอเค
หมดละ ออกมาด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ได้หมดแล้ว
ออกแล้วเดี๋ยว
ซ้ายเหรอเลี้ยวไหนซ้าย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 
เย็บไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวเอารถขึ้นอย่างเดียว
โอเคซ้ายมา
อะไรเงี้ยขึ้นมาเยี่ยมขึ้นมากลับขึ้นมา
เย็บ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่
ลงน้ำไปแล้ว โอเคเยี่ยมแตกไปแล้วล่ะ
ไม่ วับศพมันมาวับศพมันมา
ไอ้เหี้ย
ไม
ไหลลงน้ำไปเลย
่
ไอ้เหี้ย
ขึ้นหนีขึ้นยานมาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เย็บ no
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็ไม่มีทางไปฝั่งนี้ก็ล็อก
ออกไหมดีไง
มันบอกว่าจะซื้อ lockpick เหรอวะมันมีก็ lockpick เหรอ
มันมีมันมีพี่มันมีมีมี
เราแป๊บนึงกำลังของมาส่งแต่ว่าโอมา
มันเออมัน
ออกไปเอาล็อกล็อกพิกเลยเดี๋ยวของมาส่ง
เหี้ยล็อกทุกประตูเลยสัตว์เหมือนกูรู้อะว่ากู deadline ไอ้สัตว์ตอนนี้มีประมาณห้าร้อยหกร้อยแล้ว ที่นับ
ของมาส่งแป๊บนึง
เฮ้ยหุ่นยนต์มันติดแล้วไอ้
หาย
เฮ้ยมันยิง
งั้นออกไปด้านขวาเหี้ยเหี้ยเหี้ยมาถึง
โอ้โอ้โอ้
ไอ้สัตว์ อ๋อไม่ใช่ตกใจคิดว่าหุ่นยนต์
ของมาแล้ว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 เห็นแล้วปะ
โอ้ย หุ่นยนต์ติดไอ้เพิ่งเพิ่งไป
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายไอ้ไอ้ไอ้
หุ่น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 
หุ่นหุ่นหุ่น
ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
โอ้ยหน้ายา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออกูตาย ไอ้ไอ้ โอ้ยพึ่งอ่ะอ่ะเออเออ
ไอ้เหี้ยไอ้พึ่งไอ้สัส
ไฟมันซ่าไปแล้วอะ
ไอ้
อะไรแล้วเปิดไปเลย
ตายไหมเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลใครได้ยินไหมไอโอบ
ตายหา
ตายคู่
แตก
ตัว
เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูว่าจบแล้วกูว่าจบแล้วไอ้เหี้ย
อยากดีอ่ะ
โอ้โห
อย่าให้ตายจริงแล้ว
เอาให้ตาย
เอาให้ตายมึงเลิกร้องไห้ได้แล้ว
ดูไอ้เยี่ยมไหมไอ้
สัตว์หูขวากูเนี่ย
โอ้โหมีหน้าสันตโล
เออเออเอาให้ตายนะ
สวย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูรอดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ย
วิ่งเกือบโดนเด็กแล้วเพื่อนก
เฮ้ย โอ้โหู พี่ตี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 
เอายายขึ้นเลยเอายายขึ้นเลย
เฮ้ย
พึ่ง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 ไอ้นู่นแล้วยี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่
เอาอุ้มดิวะเฮีย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูทำได้
เอาเอาเฮียรถหกล้อไอ้สัส
เพื่อนกูทำได้
เอา
เอามาศพกูทำไม
เอาไปไดโอมด้วยไอ้สัส เฮียลอยคาสวยเลยสัตว์
ก่อนครับ
หมดแล้วเหรอ
บันไดเฮียหรือกูลืมกดซื้อบันได โอ้ย
ทำไมมันต้องให้กูสะบัดเมาส์ด้วยวะ
ตังส่วนตัวสี่พันเจ็ดไอ้เหี้ย
ทำไมมันต้องให้กูสะบัดเมาส์ไว้
ใช้เท่าไหร่หมดเนี่ยไอ้เหี้ยสี
ไอ้กูไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยต้องคุมปืนหรอคุมปืนคุมปืน
สีน้ำเงินบ้างดีกว่า
อ๋อคุมปืน
เอ้ยไปลืมซื้อบันไดกันลืมซื้อบันได
สรุปไปปุ๊บไอ้เหี้ยตายหาหมดทั้งทีม
อะไรวะเนี่ย
เฮีย
ค่อยๆกดออก
เฮ้ย เออ
ลงดีๆนะเดี๋ยวลงลงขาหักแตกนะ
เออ อ๋อ no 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 no
บึ้มบึ้มเฮ้ยไอ้หลอดว่ะเฮ้ยเอาจัดว่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บเจ็บเฮีย
เจ็บนั่นไงเจ็บไป
มันต้องใช้อะไรวะลูกศรบังคับอ่ะ
ใช้ต้องสอนมาครับใช่
เออ มันต้องฝึก landing เนี่ยไม่ไม่ได้ฝึกขึ้นนะเนี่ยเอฟเฟกต้องฝึก landing
ไปมาพี่เปิดเปิด
จะขึ้นยังไงก็ได้เนี่ย แต่มึงจะต้องลงพื้นแบบไม่ตายอ่ะ
วู
ตาย้พี่
ว้าย
ดีเลย
อ่าแล้วมันชาร์จยังไงไว้
กดไอ้นี่ไง
มันชาร์จอย่างงี้ ไอ้เย็บเอาคันบังคับไปชาร์จ
เอ
โอ้ยโอ้ย
อืม กูงงมากเลย ไม่เติมน้ำมัน
ว้าย
มันน่าเนี่ย น่าเนี่ยเรียบร้อยระเบิด
ตบมือคือยังไงวะ
ระเบิดไปแล้วนั่นไงแตกแล้วนะ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเลย โหแล้วบริษัทเลย
ตัก
มันจับช่องไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้โหเหี้ยเกือบตาย
ตังค์เหลือเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยมาใช้ให้หมดก่อนที่สองพันเก้าเนี่ย
ไอ้ไอ
เดี๋ยวเหลือค่าประกันรถดิเหลือค่าประกันรถ เดี๋ยวมันประกันได้ทีเดียวพี่
ประกันประกันต่อต่อสามวันเงี้ย เออ ใน มึงรถระเบิดมึงมึงสามารถกู้คืนได้ทีหนึ่ง หมดสามวันก็สามารถกู้คืนได้ทีหนึ่งได้
เฮีย
มีคนฟ้องได้อย่างนั้นเลยว่ามัน reset
ไม่ใช่มันเหมือนมันเหมือนมันหมดจริงๆเลยผมไม่รู้มัน
ไอ้เหี้ย
reset ได้ไงพี่ครับถ่ายไปไอ้อะ การ
มันรู้ตัวปะไอ้เหี้ย
เนี่ยลูกบอล
มันรู้ตัวปะ
ไม่กูว่ามันไม่
มีสองลูกลูกบอล ไม่รู้หายไปไหนเป็นลูกนึงละ
เอ้ยมันจะไม่รู้ตัว
ทำไมกูหันไปข้างนอกแล้วกูเจอศพวะ มันบอกว่ากูเจอศพวะ เอ้า แอตาย
อ้าวแล้วของอ่ะ
เอ้าเพื่อนกูไปที่อะไรเนี่ย ที่อะไรเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยแม่งชนแล้วแม่งบึ้มเลย
เป็นที่อะไรเนี่ย เป็นที่อะไรเนี่ย
มึงมึงรู้หรือยังว่าทำไมกูถึงตาย
ที่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย นี่แม่งมันมาชนตอนแรกมันไม่ตายแต่ลงพื้นแล้วแม่งตายลงพื้นแล้วแม่งระเบิดเนี่ย
ไอ้เด็ด
ไอ้เหี้ยกูเชิดหน้าขึ้นไม่ทันแล้วกูก็บึ้มไปเลย
ไอ้